คะทำไมเอาปีเสียไปวางบนหัวเพราะเราเชิดชู ยิ่งกว่ามีนอด้วยโอ้โหบล็อก ทุกคนช่วยนับเวลาหน่อยว่าเตยมาร์กหน้าไปถึงยี่สิบนาทียัง เหมือนคนไปถอนฟันมาฟันคุดหรอ อืม ยี่ห้อนี้นี่เองอะ ซื้อมาไม่ได้ดูยี่ห้อเลยอะไรที่ถูกสุดก็หยิบไว้ก่อน ฟิลเตอร์ใหม่ใช่ค่ะฟิลเตอร์ใหม่ทำให้หน้าเราแข็งเวอร์บล็อกเก่งมากล้อเล่น มิสบล็อก <laughs> ลิสซิ่งเสียงคุณเตยเหรอคะใช่แล้วค่ะ แมงกินฟัน พี่เตยจะเป็นนาคีใช่พวกนี้เอาสีเขียวพี่เตยเดี๋ยวไปเติมเน็ตก่อนนะคะ เติมเน็ตไม่พอนะคะ ทำไมหัวอยู่บนหัว พี่เตยอ่านเมนจะไปตากผ้า เสื้อเหมือนผ้าขนหนูเลยดูดีๆเตง ผ้าขนหนูบ้านเตงสีเขียวอร่ามนี้เลยเหรอ สามสิบนาทีแล้วไม่จริง กั้นขำสุดคือสุดฤทธิ์แล้วนะถือว่านี่ขอเลย เมื่อคืนกินอะไรกามค้างเลยดูได้ไงอะ เราดูพิธีกรตุ้ยโป่งรู้ได้ไงอะ หัวใครคะข้างหลัง หัวเตยไง หัวเตยไง พี่แต่ไม่ต้องไปอาบน้ำเห็นแล้วเกรงหน้าตามเลยเหรอ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกทุกคนแต่ว่านึกออกไหมว่าการมาร์กหน้านะ ถ้าเราจะเอาให้มันซึมเข้าสู่ผิวของเราจริงๆอะ เราไม่ควรจะขยับอะไรเยอะให้มันค่อยๆซึมไป เขียวกว่านี้อีกทีว่านี่นี่ถูกขอเลยจริง พี่เตยโรตีไปแปะหน้าทำไมคะเพราะว่าหิวค่ะอยากกินโรตีเนยกรอบ พี่เตยตัดลิ้นเหรอคะรู้ได้ไงอ่ะ อ้าปากกว้างๆนี่ไง เอาดีๆนะตอนนี้ก็ตลกอยู่นะ เพชรหลับในห้องน้ำหรือเปล่า เตียงดีๆมีไม่นอนไงชอบไปนอนในห้องน้ำ อ่านเมนพี่วินเหรอคะ ไหนคะ เพชรหลับแง่แง่ พี่เตยทำไมสวยจังจริงหรอเขินนะ พี่เตยคะหนูรักพี่เตย ชอบพี่เตยขอบคุณนะคะ น่ารักอาบน้ำยังก็อ๋อหอ มาร์กหน้าขนาดนี้คงยังเพิ่งตื่นมั้งยังไม่อาบน้ำหรอกเตง มาร์กบ่อยไหมไม่บ่อยนะคะอันนี้ครั้งแรกอันนี้ถ้าพูดตามตรงนะ ครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนเลย เพราะว่าช่วงที่อยู่ในกองไม่ได้มาร์กหน้าเลย พี่เตยแอบสู้ชีวิตอยู่นะโรตีแปะหน้าเพชรโดน